ผอมไม่ดราม่า ชายชาตโยดม ลดน้ำหนักเพื่อลูก อยากมีชีวิตอยู่กับเขาไปนานๆ ไม่ใช่อยากหล่อหรือว่าอยากโชว์ ชายชาตโยดม เผยร่างใหม่ ตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อลูก อยากเล่นกับเขาได้ อยากมีชีวิตอยู่กับเขาไปนานๆ เมื่อวานก่อน ชายชาตโยดม เปิดตัวเผยหุ่นใหม่กับชีวิตใหม่ในรายการแฉ ซึ่งก็ทำเอาคนฮือฮา เพราะว่าใครต่อใครต่างก็ซีดปากในความหล่อปัง จนยกตั้งฉายาติดปาก แดดดี้ชาย เพราะในรายการกับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว กับสาเหตุที่ลุกมาปฏิวัติตัวเอง เพราะเหตุผลอะไร ไม่ใช่อยากหล่อหรือว่าอยากโชว์ แต่ที่ลุกมาดูแลตัวเองแบบที่ทุกคนเห็นแล้วว้าว ก็เพราะจริงๆ คือไม่ไหวกับการปล่อยเวลาทิ้งไป ไม่ว่าจะเล่นกับลูกก็ไม่ได้ ทำกิจกรรมกับลูกก็ไม่ไหว ทั้งที่จริงๆ ตัวเองเป็นคนมีความฝันที่อยากจะมีลูกมีครอบครัวมาตลอด แต่พอมีจริงๆ กลับปล่อยตัวเอง หวนกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆ เป็น 10 ปีจนน้ำหนักขึ้นไปถึง 104 กิโลกรัม ซึ่งภรรยาอย่างวิกกี้สุนิดาเองก็ไม่เคยว่าอะไร เพราะเห็นว่าสามีทำงานหนักก็ support สามีตลอด เจ้าตัวยังเผยอีกว่าเคยคิดอยากจะลดน้ำหนักไหม อยากจะสุขภาพดีไหมก็คืออยากนะ แต่ไอ้ใจที่จะลุกขึ้นมาทำมันเป็นอะไรที่ยาก แต่อย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลคือทำเพื่อลูก เพราะพอวันหนึ่งที่ลูกมาชวนไปวิ่งเล่น หรือชวนไปเตะฟุตบอลแล้วเราไม่ไหว และลูกก็มองเรา แต่เขาก็ไม่ได้โกรธ แต่เราแค่รู้สึกเองว่ามันไม่ได้แล้ว เราจะปล่อยโอกาสปล่อยสิ่งดีๆกับลูกไปไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเลยลุกขึ้นมาทำเลย เพราะเอาจริงๆ ไม่ได้มีการตั้งเป้าไว้ ว่าจะลดลงกี่กิโลหรือว่าใช้เวลาเท่าไหร่ คือยังถามลูกชายเลยว่าเชื่อไหมว่าพ่อจะผอมมีซิกแพคแล้วนะ ลูกชายยังไม่เชื่อเลย แต่เราก็มุ่งมั่นนะ เพื่อจะมีเวลาดีๆกับลูก ซึ่งวันนี้ผ่านมา 3 เดือนสามารถทำได้แล้ว ลดจาก 104 กิโลกรัม ลงมาได้จนถึงวันนี้ 83 กิโลกรัม และจะเดินหน้าต่อไปให้ถึง 70 กิโลกรัม เท่ากับที่เล่นหนังเรื่องแรกให้ได้ ตอนนี้ลูกชายเห็นซิกแพคเราแล้วยิ้มเลย เราชื่นใจมาก รู้ว่าเราทำได้ เราทำให้ลูกเห็นว่าพ่อทำได้ ต่อไปนี้เราจะได้ลุยด้วยกันแล้ว เรียกว่าร่างใหม่ชีวิตใหม่ แต่ใครอยากรู้เคล็ดลับร่างใหม่แดดดี้ชาย ให้แฮชแท็กชายผอมแล้ว รับรองว่าชายผอมได้ ใครก็ผอมได้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ